สวัสดีครับแฟนคลับเซียวปกท่านนะครับ คลิปนี้ก็จะพูดถึงหนังสือครับ Unknown Market Wizard อีกสักคลิปนะฮะถือว่าเป็นการ แนะนำครับเชิญชวนให้คนนั้นสนใจเล่มนี้นะฮะ จาก FC นะคือผมเป็น FC ของสำนักพิมพ์ NC นะฮะพอเขามี เล่มไหนออกมาผมก็จะเชียร์ครับ ตรงๆเลยนะ <laughs> ตรงไม่มีอ้อมค้อมผมเชียร์ว่า ชอบมากครับทุกเล่มที่เขาทำมานะมัน มีประโยชน์มีสาระสำคัญแล้วก็เป็นสารอาหารที่นักเทรดจำเป็นต้อง กินจำเป็นต้องเสพนะเพราะว่ามีประโยชน์มากๆเช่นกันเล่มนี้ฮะ Unknown Market Wizard นะครับก็เพิ่งจะเปิด Pre-order ตั้งแต่ 27 สิงหานะจากข้อมูลนะ ถ้าสนใจก็สามารถไปจองนะผมว่า FC ของเซียวนี่น่าจะเป็น FC ของ N6 อยู่แล้วล่ะนะฮะ investing นะ แต่ถึงกระนั้นก็เผื่อนะฮะเผื่อท่านใดที่ยังไม่ใช่ FC ก็เนี่ย จะ พูดถึงเล่มนี้อีกสักคลิปหนึ่งนะครับก็ ผมเอามาจากเป็นรีวิวของฝรั่งนะเพราะว่าเล่มนี้ ออกมานานแล้วครับตั้งแต่ 2023 นะฮะ นี่เป็น top review นะ top review จากอเมริกาครับ นักเทรด นักอ่านอเมริกาคนนี้บอกว่า เล่มเนี้ยถือว่าเป็นเล่มแรกนะฮะ Unknown Market Wizard นะ เป็นเล่มแรกที่เขาอ่านครับ ในชุดในซีรีส์ของ Market Wizard บอกว่าโอ้เล่มเนี้ย พอเขาอ่านปั๊บเขาบอกว่ามันทรงพลังมากเลยจนกระทั่งเขาต้อง กลับเข้าไป Amazon ครับ ซื้อเล่มที่เหลือในซีรีส์ Market Wizard เลยครับ โอ้ทำไมเล่มนี้มันจึงพิเศษครับหนึ่งคือ มันแตกต่างจากหนังสือการเงินหลายเล่มที่อ่านครับเพราะว่า มันเต็มไปด้วยความจริงครับ ความจริงไม่ขายฝันครับและเรียบง่ายครับเนี่ย มันเป็นเรื่องของอัจฉริยะครับที่อยู่บนหอคอยงาช้างผมหอคอยงาช้างถ้าคุณไม่เข้าใจผมให้คุณดูภาพนี้เนี่ยนะครับ อัจฉริยะที่เป็น 1% ของนักเทรดที่สามารถ ทำกำไรจากการเทรดได้ครับนี่คือ Market Wizard นะ เนี่ยเป็นเรื่องของคน 1% ในวงการเทรดฮะ ซึ่งเป็น 1% ที่ ไม่ใช่ born to be ครับ เขาเป็นแค่คนธรรมดาครับ ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเรียนรู้ไม่ชนะไม่เลิกครับ สร้างความสำเร็จมหาศาลด้วยสองมือตัวเองครับด้วยวินัย ความพยายามครับและการโฟกัสนั่นแหละมันทำให้ผู้อ่าน ท่านนี้บอกว่า มันทำให้ผมรู้สึกว่าฉันก็ทำได้นะ ถ้าฉันทุ่มเทมากพอนี่ผมว่านี่เป็นเสน่ห์ของ Market Wizard นะแจ็คเชเวเกอร์เขาไม่ได้ไม่ประมาณว่า ไปสัมภาษณ์คนที่บ้านรวยเลยมากมายครับเขาชอบมากนะ เขาคิดว่าเขามองว่าการเทรดอ่ะ ความสำเร็จในการเทรดแล้วกันนะคนที่เป็น 1% อ่ะในเนี้ย คนที่เป็น 1% เป็น Market Wizard ที่สามารถลง เขา กล้าเดินทางไปสัมภาษณ์หรือไปสัมภาษณ์นั้น ต้องมีเส้นทางการเทรดที่เป็น trader journey เป็น hero journey แล้วกันนะพูดง่ายๆนะเป็น hero journey ที่มัน ได้อ่าน ได้ฟัง สิ่งที่เขาเล่าเส้นทางเขามันประทับใจครับมันเหมือนซีรีส์ที่ว่ะเนี่ย เขาก็ธรรมดาคนนึงนะเว้ย เขาก็เคยล้ม หนักเขาเคยเจ็บหนักเขาเคยหมดตัวด้วยซ้ำไปแต่เขาไม่ยอมแพ้เขาพยายามจนสำเร็จนี่ฮะเนี่ยเป็นเสน่ห์ของ Market Wizard ที่ผมเจอมานะคือว่าเนี่ย ถ้าคุณ ไม่ยอมแพ้ถ้าคุณไม่ล้มเลิกถ้าคุณเปิดใจเรียนรู้มากพอนะแล้วคุณ มี character มี mindset ของคนสำเร็จในที่สุดครับคุณก็จะกลายเป็น คน 1% ได้แน่นอนครับเพราะว่าเนี่ย ทุกคนเข้ามา 100% นะในวงการเทรดนะไม่ว่าจะเป็นเล่นหุ้นอะไรก็ตามนะเป็นเล่น forex คริปโตนะ ล้วนมีความฝันนะครับอยากรวยจากการเทรดครับแต่ ผ่านไป1เดือนครับหายไป 40% ครับ รวม2ปีนะหายไปละ 80% ครับ ผ่านไป7ปีครับผ่านไป5ปีนะ เหลือเพียงแค่ 7% ครับ ถ้าคุณเป็นคน 7% แล้วยังคงดันด้น เดินต่อเรียนรู้เพิ่มเติมนะผมมั่นใจว่าคุณจะไปถึง 1% ได้แน่นอนฮะนี่เป็นความเชื่อที่ผมเชื่อสนิทใจฮะนี่ฮะนี่เป็น สิ่งที่ทำหนังสือเล่มนี้พิเศษคืออะไรครับเป็นเรื่องคนธรรมดาครับ คนธรรมดาล่ะโอ้โหเริ่มต้นก็ห่วยแตกครับนะแต่ เขาไม่ให้ความห่วยแตกมาเป็นอุปสรรคครับเขาพัฒนาเรียนรู้ว่าเกมเล่นยังไงแล้วก็ เล่นเกมนี้ให้ดีสุดแล้วสุดท้ายเขาก็สำเร็จได้ครับคุณก็ทำได้ถ้าทุ่มเทมากพอครับ แล้วแรงบันดาลใจล่ะนะฮะ นักเทรดในหนังสือส่วนใหญ่นะครับไม่ได้เริ่มต้นจากฐานะร่ำรวยนะฮะ หรือมีการศึกษาพิเศษเลยครับ แต่พวกเขาสำเร็จเพราะว่าเขาทำงานหนักครับ เขามีความตั้งใจจริงไม่ชนะไม่เลิกครับเขาหาสไตล์การเทรดของตัวเองครับผ่านการลองผิดลองถูกอันนี้สำคัญข้อนี้นะฮะแล้วก็รับผิดชอบต่อความผิดพลาดครับไม่โทษตลาด ไม่โทษอัลกอริทึมไม่โทษคอมพิวเตอร์ครับหรือ hedge fund นะครับเขารับผิดชอบ ต่อตัวเองครับเนี่ยผมว่าเนี่ยเป็นแก่นเลยนะทำงานหนักตั้งใจจริงหาสไตล์การเทรดตัวเองผ่านการลองผิดลองถูกรับผิดชอบตัวเองครับ หนังสือสะท้อนหลักคิดที่ว่าความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ครับแต่มันขึ้นอยู่กับวินัยและการกระทำเราเองครับนะฮะ ผู้รีวิวท่านนี้บอกว่านะเขาเป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะนะ ปีหนึ่งเนี่ยเขาอ่าน 50 ถึง 75 เล่มด้วยกันเลย ครึ่งหนึ่งนะฮะเป็น เล่มเกี่ยวกับการเงินครับแต่เขาบอกเลยว่า เขาอ่านหนังสือนะปีหนึ่งนะฮะ เกี่ยวกับการเงินนะ30 เล่มแต่เล่มนี้โอ้โหพิเศษสุดนะฮะพิเศษใส่ไข่เลยฮะบอกว่า อ่านจบ ทั้งหมดเล่มนะ300 หน้าในวันครึ่งครับเขาบอกว่าโอ้โหเล่มเนี้ยทำไมฉันเพิ่งเจอวะเนี่ยเขาเลย ประทับใจมากก็เลยไปที่อเมซอนแล้วครับซื้อยกชุดฮะ ซีรีส์ Market Wizard ทั้งหมดครับ หนังสือเล่มนี้ฮะ ทำให้ อยากเป็นคนที่ดีขึ้นครับไม่ใช่แค่เป็น นักเทรดที่เก่งขึ้นครับโอ้โหผมว่านะเนี่ยแรงบันดาลใจเสน่ห์ของ Market Wizard ครับทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย อ่านจบฮะ ทั้งเล่มนะ300 หน้าโคตรหนานะวันครึ่งครับอ่านจบแล้วโอ้โหได้แรงบันดาลใจพลุ่งพล่านมากครับกลับเข้าเมซอนครับซื้อเล่มที่เหลือครับมาอ่านครับโอ้โหนะฮะ จุดเด่นครับ ของแจ็คชเวเกอร์ผู้สัมภาษณ์เล่มนี้นะครับคือหนังสือที่สัมภาษณ์นะฮะ หนังสือที่สัมภาษณ์เซียนนักเทรดมีมากมายนะครับในเล่มในโลกนี้ฮะ มีมากมายครับทุกประเทศต้องมีครับแต่ทำไมแจ็คชเวเกอร์จึงทำให้ Market Wizard มันมีเสน่ห์ครับเขาบอกว่า แจ็คชเวเกอร์เนี่ย เป็นผู้สัมภาษณ์ที่ลึกซึ้งครับและให้เกียรตินักเทรดทุกคนนะครับ เขาใช้ความรู้ตัวเองเพื่อช่วยให้บทสนทนาชัดเจนขึ้นไม่ใช่เพื่อข่มหรือแสดงเหนือกว่า และมีการสรุป Key Takeaway ท้ายเล่มเพื่อให้ง่ายต่อการทบทวนครับ ผมสังเกตนะเท่าที่ผมอ่าน Market Wizard มานะคือ แจ็คชเวเกอร์เขาก็ไม่ได้คล้อยตามทุกคนนะ เขาก็จะมีความคิดความเชื่อตัวเองอยู่ครับ บางครั้งอ่ะพอ ผู้ให้สัมภาษณ์เนี่ยซึ่งเป็น Market Wizard พูดอะไรบางอย่างที่แจ็คชเวเกอร์ไม่ get หรือว่ามันขัดแย้งความเชื่อเขาก็แย้งไงนะ แย้งแล้วก็พอตอบมาเขาก็จะมีการ โน้ตข้างล่างเนี่ยเนี่ยเขาเห็นยังไงวันนี้นะเฮ้ยนี่เป็นเสน่ห์เหมือนกันนะว่าเนี่ย จริงๆแล้วเขาก็ไม่ให้ Market Wizard หรือผู้สัมภาษณ์นั้นร่ายยาวฝ่ายเดียวครับแต่เขาจะมีร่องเขามี มาตรฐานเขาอยู่ที่จะทำให้เนื้อหาที่สัมภาษณ์หรือว่าทำให้บางอย่างที่เนื้อหาสิ่งที่เราอยากสื่อสารอ่ะ มันอยู่ในกรอบที่เขามองว่าเนี่ยมันสมจริงแล้วก็มันก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้นี่เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยครับ แจ็คเชเวก็จะชอบมากนักเทรดที่เริ่มต้นมานะ ล้มเหลวเนี่ยก็ฉันเนี่ยผมว่าอย่างเงี้ย คือผมว่า Market Wizard นะครับ ก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของ 40% 80% แล้วก็ นี่แหละ ที่เข้ามาแล้วล้มเหลวครับเข้ามาแล้วขาดทุนยับเยิน เข้ามาแล้วล้างพอร์ตหมดตัวแต่ เขาไม่ถอนตัวไปไงกลับมาใหม่ครับเอารอบหนึ่งเริ่มเหมือนกับเล่นเกมฮะ พอเล่นไปแล้วแพ้ว่า game over ไม่ยอมครับกลับมา restart ใหม่เนี่ยผมว่าใครก็ตามที่ game over แล้วกลับมา restart ใหม่แล้วก็เริ่มต้นให้ดีกว่าเดิมแล้วก็อ่านเล่มนี้ผมมั่นใจว่าคุณน่าจะได้ไอเดียได้แก่น ได้แนวทางแท้จริงเพราะเกมการเทรดนะครับมันก็จะมีคือถึงแม้ว่าทุกคนแต่ละคนจะมีสไตล์แตกต่างกันแล้วแก่นเหมือนกันครับคือเทรดตั้งอยู่บนความได้เปรียบครับ Positive expectancy นะนี่เป็นสิ่งที่ผมมองว่าถ้าคุณเข้าใจแก่นเริ่มต้นว่าการเทรดที่ทำเงินนั้นมาจาก positive expectancy นะจากนั้นอ่ะ คุณจะขยับขยาย ไปลงล็อกในสไตล์คุณ ในจริตคุณหรือว่าใน way คุณว่าเป็นไปได้นะอันนี้ ก็นำเสนอแล้วกันหนังสือผมเขียนที่ชื่อว่า ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตพูดถึงเรื่องนี้ครับผมว่านี่คือแก่นที่คุณควรเอาไปเป็นจุดหมุนการเทรดคุณครับโดยสรุปนะครับ Unknown Market Wizards นะครับไม่ได้พยายามสร้างโลกสวยนะครับแต่แสดงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับ เหมาะสำหรับนักเทรดทุกคนนะหรือคนนอกก็ตามไม่เทรดนะ อยากเรียนรู้ว่า วิธีคิดของนักเทรดที่สำเร็จเขาคิดยังไงครับ เขาจัดการความเสี่ยงยังไง เขามีวินัย และการสร้างสไตล์ของตัวเองยังไงครับซึ่งมันให้ทั้งแรงบันดาลใจ และบทเรียนที่เอาไปใช้จริงครับ คุณไม่ต้องเป็นอัจฉริยะ ถึงจะประสบความสำเร็จในตลาดแล้วครับคุณแค่ต้องทุ่มเท ตั้งใจและควบคุมสิ่งที่คุณควบคุมได้ก็พอครับนี่ฮะนี่เป็น รีวิวหนังสือที่เรียกว่าได้ top นะฮะได้มีคนเห็น มี38คนเห็นด้วยครับว่ารีวิวนี้มีประโยชน์มากซึ่งผมก็ มองว่าน่าจะ ให้ข้อมูลให้คุณรู้จักประโยชน์ของหนังสือที่ชื่อว่า Unknown Market Wizards นะฮะมากขึ้น ที่เนี่ยนะที่ N6 เขาจะมี เขาแปลหนังสือชุด Market Wizards อย่างน้อยน่าจะ3เล่มใช่ไหม เล่มแรกเลยเอาเล่มแรกเลยเนี่ย Market Wizards เล่ม2คือStock Market Wizards เล่ม3เล่มเนี้ย Unknown Market Wizards ถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ3เล่มนะครับถ้าคุณคิดว่าเฮ้ย ฉันอยากเรียนรู้เส้นทางนักเทรดสำเร็จ ก็สามารถซื้อยกชุดได้นะที่ N6 นะเข้าไปเลยเดี๋ยวมีลิงก์ในคลิปให้ถ้าคุณสนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ